สวัสดีครับ หวยวันที่1/11/63ครับแนวทางหวยรัฐบาล ผมก็ไปศึกษามาก็ไปหา สำนักไหนที่เขามีเลขอะไรมาผมก็คัดมาอย่างละตัวอย่างละตัวนะครับ เลขเด่นคัดเลขดัง3อาจารย์ดัง มีดังนี้ครับ ก็มี8มี3มี5ก็แยกเรามาก็คือ8 8 0 8 1 8 3 8 5 3 3 0 3 1 3 5 3 8 5 5 0 5 1 5 3 5 8วิ่งครับวิ่ง5ลอง3ครับ3ตัวเด็ดครับ8 3 5 5 3 8 3 5 8 1 5 8แนวทางหวยรัฐบาลครับงวดวันที่1/11/63ครับ เลขเด่นคัดเลขดัง3อาจารย์ดังครับ8 3 5ครับดูครับวงมาครับพวกนี้ครับดูครับว่าคู่ไหนคู่ไหนชอบคู่ไหนครับวิ่ง5ลอง3ครับ3ตัวครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยครับขอให้ทุกคน รวยๆเฮงๆครับซื้อลอตเตอรี่คนละ1คู่2คู่ก็ได้ครับขอให้ถูกรางวัลที่1ครับสวัสดีครับ